กราบสวัสดีครับพ่อพี่น้อง FC ทุกท่านโค้งสุดท้ายครับผม โค้งสุดท้ายแม่บัวว่าเป็น พ่ออหย่างกับผีตาจันเลยเนาะ
แม่น
แม่นบ่
แม่น พี่ตาจัน
สุดท้ายนี่เพิ่นก็มาอีก
มาอีก
เพิ่นมาอีกครับผมท่านผู้ชม แต่ว่าได้ยินแต่แม่บัวบอกว่าเป็นเลข2ตัวครับผมหางเดียวหางเดียวเลข2ตัวเนาะครับผมเนาะเดี๋ยวลองไปถามฟังเบิ่งครับเพราะว่าเพิ่นมีความฝันเนาะเพิ่นมาหาพอเที่ยงก็อยากเว้าให้พี่ให้น้องฟังครับผมมักเฮาค่อยๆพิจารณาเบิ่งเนาะครับผมเนาะเฮาบ่มักเฮาก็เบิ่งไปเพื่อความสนุกสนานแหละครับผมเนาะเอาถ้าแม่บัวมีความฝันผีตาจันมาบอก พอเที่ยงก็นำเสนอให้พี่น้องได้เบิ่ง แต่ว่าสิมักบ่มักก็เรื่องของท่านผู้ชมเนาะครับผมเนาะแต่ก่อนไปชมคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับสวัสดีครับแม่บัวสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
เป็นยังไงที่ว่าเป็นโค้งสุดท้ายคือยังงวดหนึ่งหันโออันคลิป603คือจะว่าสุดท้ายแล้วบ่แม่นบ่นึกว่าเพิ่นบ่มั่นใจบ่งวดเพิ่นเป็นจังไดคือจังอันนี้หรือว่าเพิ่นอยากให้มันถูก
เพิ่นอยาก เพิ่นบ่มั่นใจบ่หยัง อยากให้มันถือแล้วเนาะเพิ่นก็จังไปเอามาให้ เพิ่นไปเมื่อคืนไป ฝันเมื่อคืนนี่ฝันหมาดๆฝันมันของขี้แกล้งนี่ล่ะ
คันบ่ถูกสิบ่ได้มาหาแม่บัวแม่นบ่
บ่มาเลยบัดนี้
ก็เลยต้องเอามันแบบความมั่นใจ
เอาความมั่นใจเลย
ถึงหลายตัวแน่ก็บ่หลายไปได้หรอกเนาะ3ตัว2หาง853 603 853 603เลขกลาง23ครับผมแต่ว่ามางวดนี้มามือนี้เมื่อคืนนี่
มาเมื่อคืนมันมาดเลย
เพิ่นมาว่าจังไดในแม่บัว
เพิ่นเพื่อเพิ่นไปลงไปเมืองเขมรคือเก่า จักเพิ่นไปหยังเมืองเขมรนั่น ไปกับคนบักหลายหนึ่งบ่ซั่น มีหยังแหน่หลายอย่างมีไหมีหยังหยังแหน่เพิ่นเอา เพิ่น เขมรนั่นผู้เฒ่าเขมรนั่นเอาทองให้เพิ่นก้อนบักใหญ่หนึ่ง
เอาทองคำให้
แม่นเอาทองคำให้ตาจันนั่น มันเอาให้แล้วเพิ่นว่า มึงอยากได้มึงก็เอาไปเด้อเพิ่นว่า กูให้มึงแล้วเพิ่นว่า
ให้แม่บัวต่ออีก
ก็เลยบันเพิ่นก็เลยเอามาเพิ่นก็เลยเอามาให้แม่บัว แม่บัวก็ว่า โอ้ยทองหยังมันคือก้อนใหญ่แท้มันสิแพร่พันเบิดบ่ว่าซั่นดอก มันสิเฮ็ดเบิดบ่ก้อนบักท่อพี่
ยังแพ้ ยังแพ้พัน แพ้พันมันแปลว่าหยัง
เอาไป แปลออกแหละไปแปรรูป
โอ้ไปแปรรูปไปแปรออกมันเป็นชิ้นน้อยๆ
แม่น ก้อนใหญ่อุบาทอุบาย
ห่วยก่อนใหญ่เขาก็มีเงินซื้อเก่าเลยเนาะ
มึงก็เบิ่งเอาอยู่หั่นล่ะเพิ่นว่า
โอ
อยู่ก้อนทองใหญ่ๆนั่นล่ะหัวใหญ่ๆนั่นล่ะเพิ่นว่าทองนั่น
้ เพิ่นว่า
แม่น เพิ่นเอามาให้แต่พุ่นเด้ประเทศเขมรพุ่น
มาจากเมืองต่ำ
แม่นเมืองต่ำมันล่ะ
เมืองลุมเมืองต่ำจังไดล่ะบ่รู้จัก
เมืองลำเมืองตุ่มคือเก่าหั่นล่ะ
แต่ว่าแปลกเนาะเป็นหยังเพิ่นไปแต่ว่าไปทางเขมรเนาะ
แม่นจักเพิ่นไปอิหยังได้อยู่ทางพุ่น
เสื้อสายไล่รองเพิ่นจะขุนบ่
รู้จักแล้วมีพี่มีน้องบ่จักแล้วก็บ่รู้จักเนาะ
มีหมู่มีพวกทั้งนั้นก็บ่จักเนาะ
ประเทศเขมร
ว่าแต่ว่างวดนี้แปลกอยู่เด้ มาดูมาแบบว่าอยากให้ บ่อยากให้พลาดบอกง่ายๆซะครับผมท่านผู้ชมเพิ่นบ่อยากให้พลาด เพราะว่าตัวเลขตะเกาเพิ่นก็บอกแค่2 3ตัวชุด1 2ตัว2ชุดจังซี่เนาะครับผมเนาะแต่งวดมี3ตัว2ชุดแล้วก็2ตัว2ชุด แต่ว่าให้หลายบอกก็บ่หลายดอกครับผมท่านผู้ชม พอบางพอเที่ยงเข้าไปเบิ่งบางครูบาอาจารย์โอ้ยยาวและฟาดหลายกว่านี้ก็มีเนาะ
แล้วแต่ผู้มักแหล้วเนาะเพิ่นให้ก็เอาตัวบ่ให้ก็ว่าจั่งใด
แบบว่ามั่นใจ
มั่นใจตัว
ญาติบ่ได้มาหาลูกหาหลาน
แม่นแบกทองมาให้อย่างใหญ่ก้อนบักใหญ่หนึ่งพี่น้องพี่ มันมีตัวเลขอยู่หั่นนี่บัด
โอ้นี่ในก้อนทองนั่น
ตัวแดง แม่นในก้อนทองจะมีเลข ตัวแดงจึ้งครึงอยู่
ตัวไหนล่ะแม่บัว
59
59
แม่น ตัวบักแดงเลย
เห็นชัดเจนเลยแม่บัว
เห็นชัดเจนเลยเนาะมันขึ้นตัวแดงเลยแหม เพิ่นก็เลยบอกเพิ่นเลยว่ามึงอยากได้มึงก็เบิ่งเอาอยู่หั่นล่ะแล้วว่า กูก็เอามาให้มึงและล่ะระวาจั่งซี้
โอ้คำว่าเอามาให้นี่เอามาให้เทิงก้อนทองเอามาให้เทิงตัวเลข
แม่นให้ทั้งก้อนทองให้ทั้งเลขหั่นล่ะ
<coughs> โอ้คักอยู่เด้ครับผมท่านผู้ชม
เอาคักงวดนี้เพิ่นว่า มาให้คักๆล่ะเพิ่นว่า
ก้อนทองก็บอกใหญ่
ไป ก้อนทองก็บักใหญ่หนึ่งมันก้อนน้อยเด้
ตัวเลข ก็หางเดียว
หางเดียวโตแดงจึ้งครึงอยู่ในก้อนทองนั่น
59 59ตัวเดียวเข่งๆ
แม่น
อ๋อเอาก้อนทองบักใหญ่มาให้
ก้อนทองบักใหญ่แบกมาให้เลยเนี่ยบ่ได้ถือมาได้แบกมาอย่างดี ก้อนใหญ่เติบตัวพี่
ใหญ่แล้วนั่น
ม่วนมึงครึงอยู่
โอ้เพิ่นบอกให้เบิ่งเอาในหัน
แม่นบอกมึงเอาในหันล่ะ
โอ้ยนอครับผม
เอามาให้แล้วเรียบร้อยแล้วว่า ทองก็ได้
แต่ว่าเลขตัวเก่าที่เพิ่นให้มานั่นเพิ่นก็ยัง
เพิ่นยังมั่นใจคือเก่า
ย้ำบ่ เพิ่นได้ย้ำบ่
ได้ย้ำแต่โตนั่นล่ะ เพิ่นก็บอกย้ำอยู่เด้ล่ะก็บอกว่าซื้อเอาโลด มันก็อยู่ในหันเบิดนั่นล่ะ
เพิ่นบอก
แม่น
มันก็อยู่ในซุ่มที่ให้มานี่ล่ะ
แม่นซุ่มสิให้มามันก็ให้มาแล้วล่ะ
853 603 5923อ้าวก็สิหลายตัวนี้จักหน่อยอยู่ดอกครับงวดนี้ยอมรับอยู่ว่าหลายตัวอยู่ แต่ว่าเพิ่นเคยบอกกับแม่บัวว่าถ้าบ่ถืองวดนี้เพิ่นสิบ่มาหาอีก บอกง่ายๆก็คือเพิ่นจะให้ความมั่นใจ ให้มีความมั่นใจจังซี่นะครับผมท่านผู้ชม ถ้าถามแม่บัวเอาคันแม่บัวเป็นตัวเลขที่แม่บัวชื่นชอบในนี่ระหว่าง8 5 3 6 0 3 2ชุดนี้ตัวไหนมากหลายกว่ากัน
มัก 853กับอัน32
กับ23เนี่ยพอเที่ยงคือวงผมเป็น603สัน
603แม่บัวมัก
<coughs> โอ
จน้ มักอยู่คันมักบ่หลาย
แม่บัวมากเป็น 853กับ23
แม่น
603 59นี่ก็เป็นตัวกันตัวรองจังซี่เนาะ
แม่น
ลองพิจารณาเบิ่งเด้อครับผมท่านผู้ชม พิจารณาเบิ่ง เพิ่นมาว่าจังไดอีกแม่บัว
เพิ่นก็มาวางได้แล้วเพิ่นเอามาให้แล้วเพิ่นก็เมื่อนั่นตั่ว เมื่อบ้านเพิ่นพู้นแหล้ว ก็ให้แล้วเนาะให้ส่ำนั่นล่ะ ไปก็ไปมาพอแห้งล่ะไปเอามาให้พอแห้งล่ะ
แต่ว่าแต่แปลกครับผมไปย่ำได้เพิ่นก็ไปตั้งแต่ประเทศเขมรไปเมืองลุม เอานะครับผมเนาะก็เสียสันสิบ่หลายยายห่างครับผมใช่แม่บัวเพิ่นยกกับพี่น้องในแคบหน้าจอไว้เบิ่งเนาะครับผมเนาะว่ามื้ออื่นนี่เป็นมื้อที่หลายๆคนหลายๆท่านรอคอยครับผมบางคนหนึ่งในหัน FC ของพ่อเที่ยงอาจจะเป็นเศรษฐีก็ได้ครับผมมื้ออื่นเนาะ ถือ12ล้าน20ล้านโอ้ยอัน12ล้าน30ล้านจังซี่เนาะครับผมเนาะแต่ว่า แม่นบ่ได้ปานนั้นเฮาก็ขอเป็น3ตัวท้ายของวันที่1เนาะครับผมเนาะเป็น853หรือว่า603ก็สร้างผู้ใดซื้อไว้ขอให้ถือเด้อครับผมขอให้ถือ3ตัวจังๆโค้งสุดท้ายมาบอกตัวแดงจึงคืงเอาก่อนทองมาให้59 23ครับผม ไปมากลองพิจารณาเบิ่งเด้อครับผมท่านผู้ชม พอเที่ยวเองก็ติดตามให้แค่เป็นแนวทางแหละครับผมเพราะว่าแม่บัว เพิ่นก็ยอมรับอยู่ครับว่าพอเที่ยวก็ยอมรับอยู่ว่างวดนี้เพิ่นมาหลายครั้งยี่หลีปูจัน เพราะว่าเพิ่นบอกกับแม่บัวว่าถ้าบ่ได้งวดนี้เพิ่นสิบ่มาอีก เพิ่นก็จะให้ความมั่นใจเนาะอยากมันยังมาอยากมาหาลูกหาหลานอีกอยู่ ฉะนั้นแล้วเพิ่นก็ให้มาก็บ่ว่ากันครับผมบ่หลายดอกเนาะเอ้าแคปหน้าจอให้เบิ่งครับผมมาค่อยจัดคัดให้เบิ่งเพื่อความสนุกสนานคลิปนี้พอเที่ยงขอตัวลาไปก่อนพอกันใหม่คลิปหน้าครับผมท่านผู้ชม แต่ว่าก่อนจากกันคือเก่าครับผมท่านผู้ชม พอเที่ยงเอาของดีมาฝากพี่ตอนน้องไปของซอยขาดซอยขายสีพึ่งน้องช้างผู้ใดได้ไปแล้วขายของดีดีผู้ใดได้ไปซอยขาดซอยขายไปฟังรายละเอียดจากปากปูเลยครับผมขอบคุณแม่บัวหลายๆครับขอบคุณหลายๆครับ
สวัสดีจ้า
สีเผิงน้องสร้างพุทธคุณในด้านเมตตามหาเสน่ห์เมตตามหานิยม ค้าขายเรียกเงินเรียกทรัพย์หรือว่าโชคลาภตลับสีขาวจะเป็นตลับสีเผิงน้องสร้างเมื่อวานนี้พอเที่ยงเดินทางไปหาปูปูให้ตะกรุดมาในตะกรุดนี้จะเป็นเครือเขาหลง เครือเขาหลงดีแนวใดไผมีติดตนติดตัวไว้จะเกิดบารมี มียิ่งเห็นมียิ่งหัก ผู้ชายเห็นผู้ชายหลง หรือว่าเอาไปซอยค้าซอยขาย เคยมี FC เพิ่นบูชาไปแล้วเพิ่นโทรมาบอกพอเที่ยง แต่ก่อนเบิ่งแต่เขาเจ้าขายพอเที่ยงเอ้ยว่าสั่นพอได้ไปแล้ว ขายของดิบขายของดีขึ้นท่านตาเห็น เอาเนาะครับผมเนาะท่านใดจะเอาไปซอยขาดซอยขายเดี๋ยวไปฟังรายละเอียดชัดๆ จากปากปูได้เลยครับผม
วัตถุมงคลที่นี่สิว่า น้องสร้างเลยมีความคิดคุณ คุยกับหลวงปู่กี่หอมหลวงปู่สมเด็จรุ่นหลวงปู่ดูหลวงปู่บุญ ว่าลูกขออนุญาต เฮ็ดน้องช้างได้บ่เพื่อให้ลูกศิษย์ญาติโยมที่นำไปสักการะบูชาหรือนำไปจิตหานที่บ้านที่เฮือนไปบ้านที่เฮือนก็ในรถก็ดีที่เป็นสีมงคล ทำมาค้าขายก็บ่ได้ตกต่ำมีแต่สิ่งที่เพิ่มพูนขึ้นคือน้องช้าง
ครับ
สมัยก่อนเฮาบ่เข้าใจว่าช้างมีคุณ คนบ่เข้าใจสิไปเชื่อแต่ว่าน้องแมว
ครับ
น้องแมวก็ดี เขาเองของเขาในตัวของเขาเองอันนี้น้องช้างแห่งเป็นสัตว์ที่สูงกูประหลาดก็เลยบ่ความคิดคุยกับหลวงปู่ว่า ลูกหลานนี่จะขอมาทำเป็นสิริมงคลให้ชีวิตติดไปที่เหนือที่เหนือไป มันรักษาหลายอย่างก็เลยคิดว่าถ้าน้องช้างอย่างเดียวก็คือสิ บ่ปานใดคุยกับหลวงปู่เกี่ยวว่า ไปได้หนังช้างมาไปได้ง่าช้างมาลูกจะมารถผสมต่อ ให้เพิ่มพุทธคุณขึ้นอีกเป็นสั้นเป็นสั้นเป็นนั่นก็เลยให้ญาติโยมไปลองใส่เบิงอันนี้เกิดคุณอีหลี
ครับผม ครับ
มีพุทธคุณอยู่ในโตมีอิทธิฤทธิ์มีอำนาจสามารถ บ่แม่นอวดอิทธิฤทธิ์สามารถไปหาผู้ใด ก็ขึ้นว่ากิจการดีขึ้นก็เลยได้มาเฮ็ด วัตถุตัวนี้ขึ้นมา
ครับผม
บาดนี้ในวัตถุแล้วมีน้องช้างมีหนังช้างมีงาช้างแล้วเพิ่นว่าทั้งเมืองลาวเพิ่นว่าให้เอาฝากบักตูม ต้นตูมกินน้ำบักตูมกินเนื้อเฮานี่ฝากตูม
ฝาก ครับ
คือตูมพุ่ม ก็เลยเอาฝากตูมมา
อืม
เอามาผสมแต่ว่าออกสีเขียวนำ
ครับ
นี่คือฝากตูม
อ๋อฝากตูม
บานพ่อตาปนบ่เอาเพิ่นว่าเอาอีก ฝากย่อต้นย่อคือบุกบ้านบุกเฮือนตัวต้นย่อเอาขึ้นคือย่อนั่นฝากย่อ เอามาใส่ลงในหนวด
อืม
บ่พอแล้วเอาฝากคูนพูนบาดต้นคูนต้องเอากับฝ้าผ่าก็ไปได้ยุงเรียนนี่มานี่คือใบคูน นี่มันใบคูน
โอ้ว่าสิถามอยู่ครับหมดแล้ว <laughs> เป็นพระพุทธเป็นอีหยังครับผม
พระศิวลี
พระศิวลี
องค์มหาราบองค์เมตตามหาราบ นี่เป็นนี่แล้วมาอยู่ในร่วมของน้องช้างหมด
ครับ
เป็นมวลสารไม้งีดำมีตำนานมากันผีกันสางกับพระโลกในน้องช้างคือไม้งิ้วดำ
ครับ
เสียมาเห็ด จะมาร่วมเป็นสุดยอดของ น้องช้าง
ครับ
คือปลุกเสกของพุทธเบิด ตำนานอยู่ในเจ็ดตำนานเบิดปลุกเสก เชื่อสิไร108จบปลุกมาเท่าไหร่เชื่อในครูบาอาจารย์บนอธิษฐานจิตให้ คืออย่างที่ผู้ปลุกเสกผู้เริ่มแรกนี่ คือปู่ศรีอนุตตโร อายุณวันนี้102 ปีอยู่บ้านคำคาสว่างวีระวงศ์นี่ผู้ปลุกเสกให้รุ่นแรก ถ่ายไป สองผู้รอด วัดกุดคูน ผู้รอดธรรมาทิโน นั่นเป็นผู้พิเศษผู้ที่สอง
ครับ
สามปูเปลี่ยนชีวิตเปลี่ยนความยากจนให้คนมั่งมียุคจริงสว่างคือกันบรรทัดที่ดูครับ
ครับ
นี่ปูเปลี่ยน สายนี่จะเป็นสายของปูวิโรจน์ยัตนบนคือปูรอดพงศรีเมือง นี่มันบวกสายได้บาน
ครับ
เพิ่นมาจากสายบานเด้ออย่าโยมเลย ปูรอดมาจากสายปูรอดเป็นศิษย์สมเด็จ ปูรุ่น สมเด็จรุ่น สมเด็จรุ่นเป็นลูกศิษย์ไปของพ่อใหญ่ที่หอมคือราชครูปูนสำเร็จนั่นแหละคือเรื่องความเป็นมา